คำว่าเพื่อนของเราสำคัญขนาดไหนคะ
ก็ค่อนข้างติดอยู่ครับติดเพื่อนอยู่ครับ
เออ
ก็ผมรู้สึกว่าตั้งแต่มัธยมจนแบบมหาลัยจนแม้กระทั่งตอนทำงานอ่ะเราก็ยังมีความแบบติดเพื่อนอยู่อะไรเงี้ย
อืม
เพราะเราเพื่อนเยอะมาก
อืม
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะครับ
เป็นแก๊งเลยมันเหมาะกับแคมเปญนี้เลยใช่ไหมพวกเรา
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับมีทริปมีอะไรอย่างเงี้ยจะแบบยกกวนกันไปเที่ยวไหมครับไปจอยด้วยกัน
ถ้าเป็นเพื่อนที่กรุงเทพก็น่าจะยังเป็นยังไม่มีนะตอนณปีนี้ครับผมเป็นปีหน้าไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า
ไม่มีเพื่อนกรุงเทพหรอ
เพื่อนอยู่ดี
เอ้ยมีแต่ว่าหมายถึงว่าทุกคนก็ต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมอะพอเป็นคนเชียงใหม่แล้วเวลากลับไปหากลับไปบ้านอะไรเงี้ยก็จะเจอเพื่อนๆตลอดอะไรเงี้ยก็เหมือนได้รวมตัวตลอด
อ๋อ อืม อืม
แต่ปีนี้เจเจก็ต้องทำหลายอย่างเจอหลายเรื่อง
อา
มี plan ที่จะไปพักผ่อนที่ไหนไหมปลายปีแบบว่าพักใจฮิวใจหลังจากเจอเรื่องต่างๆมาเยอะ
ครับผม ปลายปีก็ มีกำลังจะ เซตทริปไปปีใหม่อยู่ครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เลือกว่าจะเป็นที่ไหนอะไรเงี้ย
อา จะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเจเจ
น่าจะต่างประเทศครับ
อาอันจะเป็น
ใช่
long trip เลยไหมครับช่วง
อ่า
ปีใหม่
ก็น่าจะสัก week หนึ่งอะไรเงี้ยครับประมาณแต่ว่าคือตอนนี้มันก็ยังไม่แน่นอนเพราะว่ามันก็ยังมีตารางงานที่รอการ
อืม
confirm อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
วางไว้ที่
นี่
เรามองเรายังไม่ได้ ก่อน
ยังไม่แน่ใจครับใช่
ไม่แน่ใจ แล้วเหมือนไปด้วยไหมครับ
หนึ่งไปด้วยหนึ่งไปด้วยก็คงตามหนึ่งแหละครับเดี๋ยวดูอีกทีต้องคุยอีกทีว่าหนึ่งจะไปไหนอะไรเงี้ย
ว่าสรุปที่หนึ่ง เป็นคนสรุป
เราตาม
อา
แต่ปีหน้าก็มีงานเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
แต่พวก อา
ใช่ครับก็ ปีหน้าก็จะมีถ่าย ซีรีส์อะไรเงี้ยครับก็ประมาณเรื่องสองเรื่องอะไรเงี้ยส่วนปลายปีนี้ตอนธันวาก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์กับทาง Netflix ที่กำลังจะรอ on อะไรเงี้ยครับ
อืมแต่
แล้วเราแบ่งเวลายังไงเพราะว่างานเราแต่ละอย่างนะแล้วเราก็เป็นบอสด้วยอะไร
แบ่งไม่ได้เลยครับ
อา
อย่างเงี้ยเออ
แบ่งไม่ค่อยได้ครับตอนนี้คือเรื่องเวลานี้ตอนนี้น่าจะเป็นแบบปัญหาหลักๆใช่ที่
ปัญหาใหญ่
อืม
ยังแก้ยังหา solution ในการแก้ไม่ได้
คุยกันไหมแบบว่าสลับกันไปดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็
ดูแล
สลับกันตลอดอยู่แล้วครับแต่ว่าคือด้วยความที่มันมีงานของบริษัทด้วยแล้วก็มีงานส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้
อืม
จัดการเวลาค่อนข้างยากนิดนึง
อืม
แล้วงานบริษัทก็เริ่มไหลไหลเข้ามาดีลต่างๆมันเริ่ม
ก็เริ่ม ใช่ใช่ใช่ก็เริ่มมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
มาแล้ว
ของเรามันดูเติบโตเร็วเหมือนกันนะ คู่เลยกับ
ผมว่าน่า ก็ไม่ได้เร็วเกินไปนะในมุมผมนะเพราะว่าแบบกว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างประมาณนี้ได้มันก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน
อืม ภายใน
มีแผนมีแผนอะไรใหม่ๆครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่เราวางไว้ในหน้า
อ่า ตอนนี้ก็มีครับผมแต่ว่าคือเรา ตอนนี้คือเราโฟกัสกับงานส่วนตัวแล้วก็เป็นไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลาในการประชุมทีมหรือว่าคุยทีมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจัดคิวกันเพื่อที่จะประชุมปลายปีนี้แล้วว่า
อืม
แสดงว่าบริษัทก็คือตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าอยู่ตัวแ
เราจะไป ก็
ก็ยังไม่
คือ stable แล้ว
ก็ยังไม่ก็ถามว่า
ส
stable ไหมมันก็ ประมาณหนึ่งอะครับแต่ว่าเรื่องปัญหาที่มันจะต้องแก้เฉพาะหน้าอะไรเงี้ยมันก็มีทุกวัน
อ่า อืม แสดงว่าปีนี้คือโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทจะไม่มีแล้ว
อะไรนะครับ
ภายในปีของปีนี้โปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทไม่มีแล้ว
มี โปรเจกต์อะไรไหมที่รอในการเปิดตัว
เออที่
คือถ้าเป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำในปลายปีนี้ก็น่าจะเป็น
เปิดแล้วเปิดพูดได้ยัง
พูดยังพูดไม่ได้
ก็คือ จริงๆก็พูดได้แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยว
อ่ะเราเป็นเจ้าของบริษัทไงเราต้องพูดได้
ของบริษัทพูดได้อยู่แล้ว
เออ
ไม่ผิด
announce อีกทีแล้ว
อ่า
เออ
แต่ว่าคือมันก็
ก็รอดูดีกว่า
อ่า
ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่งานแบบงานใหญ่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราตั้งใจจะทำสิ่งนี้ขึ้นเพื่อ
เออ
partner ของเราแล้วก็กับคนที่แบบทำงานด้วยกันกับเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
เจเจรีวิวความเป็น boss หน่อยได้ไหมเหมือนตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองแล้วในฐานะที่เราแบบเป็นเบอร์ต้นๆที่แบบเป็น boss และหมายถึงว่าเริ่มต้นตั้งแต่ทำธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ก็ค่อนข้างหนักครับผมคือผมไม่แน่ใจว่าผม คือถ้าไม่มีหนึ่งนี่ก็คงเป็นหายนะ ใช่ คือผมมันรู้สึกว่ามันเป็นการเติบโตที่มันค่อนข้างก้าวกระโดดมากๆในปีนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เรายังต้องเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับตัวไปกับมันอะไรเงี้ยครับ
อืม หลักๆปัญหาที่แบบเราเจอมากที่แบบแก้ไขไม่ค่อยได้คือเรื่องอะไรในฐานะผู้จัดไอเป็นหัวหน้าคน
ผมว่าเรื่องการ
จะ
manage ชีวิตตัวเองเนี่ยแหละครับหมายถึงว่าพอเรา
อืม
มีงาน พอเรามีงานส่วนตัวด้วยแล้วก็มีงานบริษัทที่เราต้องดูแลต้องตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ย ถามว่าเราทำได้ดีไหมเราก็ยังทำได้ไม่ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้าให้คะแนนตัวเองก็น่าจะอยู่ประมาณแบบ 4-5 คะแนนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทำไมให้น้อยจังอ่ะ
ผมรู้สึกว่าผมยังต้องมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็จากแบบ
อืม
เราก็ใช้วิธีการเรียนรู้จากแบบพี่ๆที่เขาทำบริษัท
อืม
อยู่ในวงการนู่นนนี่เราก็ใช้วิธีการถามหรือว่าแบบศึกษาจากเขาเอาอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ด้วยความที่ ตอนนี้เราอยู่ก้ำกึ่งด้วยระหว่าง เอ๊ะเป็นวัยรุ่นตอนปลายๆหรือว่าเอ๊ะจะโตเป็นผู้ใหญ่หรือยังอะไรเงี้ย นอกจากเรื่องงานแล้วมันก็จะมีเรื่องอีกหลายๆเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจหรือว่า เราจะต้องใช้เวลาในการคิดกับมันด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าตอนนี้มีเวลาไหมก็ยังไม่มีในการนั่งทบทวนตัวเอง
แต่เหนือก็คือเป็น partner ที่ดีจริงๆในเรื่องการตัดสินอืม
ดีดีดีครับดีจริงๆครับคือถ้าสมมติว่าไม่มีหนึ่งนี่ จินตนาการไม่ออก
เออส่วนใหญ่
น่าจะหนัก
สิ้นปีแล้วรายได้บริษัทเป็นไงคะ
เขาจะเป็นคน
รายได้บริษัทโอเคครับ
เออคือยังไม่ได้แบบว่าเจ็บตัวใดๆ
ยัง
อืม
มีคนมาขอคำปรึกษาเยอะไหมอ่ะ
หมายถึงเพื่อนๆอืม
ไม่มีนะครับหมายถึงว่าคือผมรู้สึกว่ามันจะเป็นการเล่าหรือว่าถามไถ่กันมากกว่า
อืม
แต่ว่า ถ้าถึงขั้นปรึกษาไหมเนี่ยก็ยังไม่ได้มีครับผม
อืม อืม
แต่ว่าก็ยังสนุกอยู่
อืม